ตอนนี้เหลือเล่มสุดท้ายของโลกนี้นะครับ มีดไพรวัลย์
พิเศษหนึ่ง
หมายเลขพอหนึ่ง มีใครอยากได้มีดเล่มนี้ไหมครับ
น้ำหนึ่งทำไม พี่ขายพี่ขายของพี่โชว์ของหน่อยนะ
ไก่พี่ไก่พี่ พี่พี่ไก่มาแล้วพี่ไก่มาสองหมื่นแล้วดังนั้นมีดเล่มนี้สองหมื่นบาทที่พี่ไก่มีใครอีกไหมครับ
อันนี้คือต้นกระบวนของมีดไพรวัลย์เหมือนกันพิเศษหนึ่ง
อันนี้เป็นสิ่งที่มีดเลือกเจ้าของแล้วล่ะครับตอนนี้ พี่ไก่มาสองหมื่นห้าพี่แขกว่าไง สามหมื่นเลยพี่แขก
สามหมื่นพอเอาถ้าเกินกว่านี้อีกร้อยหนึ่งเขาไม่สู้แล้วพี่แขกเขาไม่สู้แล้ว
โอ้ พี่แขก เฮ้ยอย่าทำคอตกพี่ไก่อย่าทำคอตก
สามหมื่นห้าไป
เว้อพูดดังๆพูดดังๆเว้อ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
พี่แขกอยู่ไหนพี่แขก
น้องไก่
พี่แขกอยู่ไหนพี่แขก พี่แขกสี่หมื่นเว้ยสี่หมื่นเว้ย
สี่หมื่น
สี่หมื่น
โอ้ยต้นกระบวน
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมอยากได้ยินกับปาก
สี่หมื่นอ่า
อ่า
พี่พี่ไก่เป็นหวัดนกซะแล้ว รอสักครู่ขอบิ้วอารมณ์อยู่ พี่พี่พี่แขกก็ให้สี่หมื่นพี่ไก่เขาบิ้วอารมณ์อยู่ตอนนี้
พี่พี่แขกสี่หมื่นถ้าพี่ว่าพี่ก็นับหนึ่งนับอะไรแล้วน้องไก่จะเหลือเหรอ
โอเคตอนนี้ยังอยู่ที่เท่าไหร่นะสี่หมื่น สี่หมื่นเฮ้ยพี่แขกก็ว่าสี่หมื่นพี่ไก่ก็บอกสักครู่สักครู่อยู่นั่นน่ะ
พี่โจว่าไงพี่โจ
เอาว่าไงว่าตามกันน้อง
มองพี่เลี้ยง
จัดเต็ม
จะสู้อีกสักสี่หมื่นหนึ่งหรือว่ายังไงดี เอานับนับนับ
สี่หมื่นนับหนึ่งพี่แขก
พี่ สี่หมื่นพอหนึ่งนับหนึ่งนะครับ พี่แขก พี่ไก่ว่าไงคิดมาก
พอหนึ่งนับสอง อ้าวคู่ต่อสู้มายืนประกบกัน
ให้เขาให้เขาให้เขา
อาเชิญเชิญเชิญ
ให้พี่แขกไป
สี่หมื่นเนาะจบ
สี่หมื่นนับสามครับ
สี่หมื่นนับสามตบมือให้พี่แขกหน่อยครับ
ครับเดี๋ยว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 มาให้พระครูก่อน
เดี๋ยวเช็คแฮนกันก่อน
ครับ
นี่แหละครับน้ำใจนักสู้นะครับ มาซื้อ
<laughs> โอ้ยมันไม่แซ่บไม่นัวเนาะ
มาซื้อกันในงานนี้ ตั้งสี่หมื่น
มันไม่แซ่บไม่นัว มาวันนี้ดี